ทีม badminton ไทยยังแรงต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเอาชนะแอลจีเรียไปอีก ห้าต่อศูนย์ คะแนน การันตีเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย Sudirman Cup สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ต้องวัดกับจีนว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม A หลังจากนัดเปิดสนามเมื่อวานที่ผ่านมาที่เราเอาชนะฮ่องกงไปอย่างสนุก ห้าต่อศูนย์ เกมนะครับ วันนี้มาเจอแอลจีเรียก็ต้องขอชื่นชมสตาฟโค้ชทีมชาติไทยก่อน ที่ให้โอกาสนักกีฬาหลายๆคนที่เดินทางมาร่วมแข่งได้ลงสนามนะครับ พิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับ เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ รอบนี้ไทยเลือกใช้น้องเมย์สุภธิดาเกตทองนะครับ เป็นมือวางอันดับที่ เก้า ของโลกปัจจุบันนะครับ น้องเมย์นะครับ เมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ มีอาการบาดเจ็บก็ทำให้ห่างหายจากการลงแข่งไปประมาณหลายเดือน แล้วก็เพิ่งกลับมาแข่งไม่กี่เดือนฟอร์มก็ยังไม่มานะครับ แต่ว่าทางสตาฟโค้ชไทยก็ให้โอกาสนะครับ วันนี้น้องเมย์ก็ทำได้ชนะไป สองต่อศูนย์ เกมอย่างง่ายดายนะครับ ส่วนประเภทชายเดี่ยวไทยเลือกใช้ดาวรุ่งอย่างน้องอีคิว พานิชพลธีรรัศกุลนะครับ ซึ่งเป็นฝาแฝดกับน้องโอโม่นะครับ น้องอีคิวคนนี้เล่นเดี่ยวนะครับ วันนี้ก็โชว์ฝีมือแล้วก็ได้โอกาสก็ทำได้สำเร็จครับ ชนะไป สองต่อศูนย์ เกมเช่นกัน ส่วนประเภทหญิงคู่นะครับ ไทยเลือกใช้คู่แท้ก็คือคู่ที่คู่กันจริงๆ เล่นด้วยกันมาตลอดก็คือน้องจอมแจมกับน้องเกณฑ์นะครับ วันนี้ก็ทำสำเร็จก็ชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เกมเช่นกัน ส่วนประเภทชายคู่นะครับ ไทยเลือกใช้คู่ใหญ่นะครับ ก็เป็นคู่ที่เป็นมือหนึ่งของไทยนะปัจจุบันก็คือคู่ บาสกับคู่สกายนะครับ คู่นี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สกอร์ก็ออกมาค่อนข้างจะขาดลอยนะครับ ชนะไป สองต่อศูนย์ เกมเช่นกัน ปิดท้ายคู่ผสมก็ใช้คู่ที่เล่นด้วยกันอย่างจริงจังเหมือนกันก็คือคู่น้องไตเติ้ลกับน้องเจน ซึ่งน้องเจนเมื่อวานทำผลงานได้ดีมากๆนะ ที่คู่กับปอปอแล้วก็ชนะฮ่องกงไป วันนี้มาเล่นคู่ผสมก็ชนะไป สองต่อศูนย์ เกมเช่นกัน ทำให้ทีมไทยนะครับชนะ ห้าต่อศูนย์ คะแนน การันตีเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็มาวัดกับจีน ซึ่งทีมชาติไทยนะครับมีนัดเจอกับทีมชาติจีน ในวันพุธที่ สามสิบ นี้เวลา สี่โมงเย็นนะครับ ถือว่าเป็นนัดที่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าใครได้เป็นที่หนึ่งของกลุ่มก็จะการันตีได้ว่าในรอบต่อไปก็จะเจอกับที่สองของกลุ่มอื่นนะ ดังนั้นคิดว่า น่าจะเป็นแมตช์ที่น่าสนุกอีกเช่นกัน วันนี้เลยจะมาคาดเดาว่าไทยจะเลือกใช้นักกีฬาคนไหนในแต่ละประเภทบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามีสองทฤษฎี ทฤษฎีแรกก็คือสมมติฐานว่าไทยยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้ว ดังนั้นอาจจะอยากพักนักกีฬาตัวหลักนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักกีฬาดาวรุ่ง หรือว่านักกีฬาคนอื่นๆที่มาร่วมแข่งขันให้ได้ลงได้ครบทุกคน ซึ่งจะเป็นแบบนั้นก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราเข้ารอบอยู่แล้ว แล้วก็การที่จะเอาฟูลทีมไปสู้กับจีนเลย ก็โอกาสที่จะชนะก็ยากอยู่ดี นะครับ ส่วนทฤษฎีที่สองนะครับ คิดว่าเรามีโอกาสสู้อย่างเต็มที่ได้สองแมตช์คือแมตช์กับจีนกับแมตช์รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสู้กับจีนแล้วชนะนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือเราการันตีได้ว่าในรอบต่อไปเราจะไปเจอที่สองของกลุ่มอื่น ถ้าเราชนะจีนได้นะครับ ที่สองของกลุ่มอื่นก็คงไม่แข็งแกร่งเกินกว่าที่ไทยจะชนะได้ แล้วมันก็อาจจะเป็น key success ว่าถ้าชนะจีนได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะได้เข้าไปสี่ทีมสุดท้าย แล้วก็คว้าเหรียญได้สำเร็จ ต้องบอกก่อนนะครับว่าใน Sudirman Cup นะครับ คือถ้าเข้าสี่ทีมสุดท้ายก็คือถือว่าได้เหรียญเลยนะครับ จะไม่มีการชิงที่สาม เพื่อความสนุกและอรรถรสนะครับ วันนี้เลยจะมาเดาใจทีมสตาฟโค้ชไทยนะครับ ว่าจะเลือกใช้นักกีฬาคนไหนในแต่ละประเภทนะครับ ว่าจะไปสู้กับจีนเราต้องเอาแบบไหนไปต่อกร เหนือไปกว่านั้นแล้วก็มาเดาจีนด้วยเหมือนกันว่าจีนจะส่งใครมาสู้กับไทย เพราะว่าสองนัดที่ผ่านมาที่จีนเจอกับแอลจีเรียกับฮ่องกงก็ถือว่า line up เต็มส่งมือวางอันดับหนึ่งของโลกเพียบเลยมาลงสนาม ดังนั้นก็มาดูว่าเล่นกับไทยเขาจะส่งใครยังไงนะครับ ประเภทชายเดี่ยวอยากเจอจริงๆนะครับ วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือวางอันดับที่สองของโลกปัจจุบันนะครับ เอาอย่างนี้เจอไปเลยดีกว่า หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ครับ เจอกับลิชิเฟิงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคนนี้นะครับ ลิชิเฟิงตอนนี้เป็นมือวางอันดับที่ห้าของ และเป็นคนที่แฟนแบดมินตันไทยแล้วก็ในต่างชาติแล้วกัน คิดว่าวิวกุลวุฒิแพ้ทางนะครับ เพราะว่าเจอกันมาทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งครับ เป็นเขาชนะมา หก ครั้ง เราชนะได้ ห้า ครั้งนะครับ และอีกในหนึ่งก็คิดว่าล่าสุดที่วิวเจอฉียูฉีที่เป็นมือหนึ่งของจีนมือหนึ่งของโลกปัจจุบันนะครับ วิวชนะมาได้ ดังนั้นก็เลยคิดว่าเขาก็คงคิดว่าฉียูฉีอาจจะแพ้ทางวิวก็ได้ ก็อาจจะให้โอกาสลิชิเฟิงมาสู้กับวิว ดังนั้นก็เลยเดาว่านัดนี้จะได้เจอกันจริงๆนะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวคงคิดว่าเป็นคู่นี้ครับ สมน้ำสมเนื้อที่สุดละ เฉินยู่เฟยนะครับจากจีนซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญโอลิมปิก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เจอกับน้องเมรัชนกนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์โลกนะครับ สองพันสิบสาม นะครับ คงเป็นคู่นี้ที่จะสมน้ำสมเนื้อนิดนึงนะครับ เพราะคิดว่าจีนก็คงอยากได้ความชัวร์ของเฉินยู่เฟย แล้วก็ประสบการณ์เกมระดับโลกระดับโอลิมปิกนะครับมาช่วย ส่วนไทยก็คงอยากเลือกใช้น้องเมย์ซึ่งผ่านเกมระดับโลกมาเช่นกันนะครับ สถิติสองคนนี้เจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับ เป็นเขาชนะมา สิบแปด ครั้ง เราชนะมา สาม ครั้ง ส่วนประเภทชายคู่นะครับ เดาว่าจีนคงใช้มือหนึ่งของเขานะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่สามของโลกปัจจุบันครับ เหลียงเหวยกังกับหวังชางนะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้ฟอร์มอาจจะยังไม่ดี แต่ว่าจีนก็ยังไม่มี choice อื่นในการที่จะเอามาวัดความแม่นยำในการที่จะคว้าที่หนึ่งของกลุ่ม ส่วนไทยนะครับเดาเหมือนกันนะครับเดาว่ารอบนี้นะครับอาจจะต้องได้พักบาสนะครับหลังจากที่บาสเล่นชายคู่มาทั้งสอง แมตช์แล้วนะครับก็ อาจจะต้องให้คู่ ที่เป็นคู่ที่เล่นด้วยกันตลอดก็คือโอโมกับพีนั่นเองนะครับเป็นมือวางอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลกนะครับมาสู้กับ ทีมจีนนะครับเดาว่าเป็นประมาณนี้ ส่วนประเภทหญิงคู่นะครับขอเดาแบบฉีกเลยแล้วกันนะครับเดาว่าอย่างจีนเขาน่าจะเลือกใช้มือหนึ่งของเขาปัจจุบันก็คืออ่าเลียวจิงชูกับฐานหนิงนะครับซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกปัจจุบันอีกคู่หนึ่งที่เขาเอามาก็คือเป็นคู่อ่า เจียอี้ฟานกับเฉินจิ้งเฉินคู่นั้นนะครับเก่งฝีมือดีเก๋าแต่อาจจะอาจจะยังไม่ฟิตพอนะครับเดาว่าเขาน่าจะเลือกใช้คู่นี้มาสู้กับไทย ส่วนของไทยนะครับเดาว่าตัวยืนต้องมีปอป้อซับซีรีนี่แหละในการที่จะเป็นตัวจริงในการเล่นประเภทหญิงคู่นะครับ ส่วนคนที่จะมาคู่กับปอป้อนะครับขอเดาว่าเป็นน้อง จอมแจมนะครับผไทยมากนะครับคนนี้ที่จะมาคู่กับปอป้อนะครับส่วนน้องเจนนะครับก็คู่กับปอป้อทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าน้องเจนลงมาสองนัดละก็คือวันแรกกับวันที่สอง ดังนั้นคิดว่าสตาฟโค้ชอาจจะให้พักแล้วให้จอมแจมมาลงคู่กับปอป้อแทน ส่วนประเภทคู่ผสมก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับว่า จีนจะเอาใครมาสู้กับไทยขอเดาว่าไทยเองนะครับก็คงสู้ ด้วยคู่ที่เป็นมือวางอันดับที่ดีที่สุดของไทยปัจจุบันก็คือบาสกับเฟรมซึ่งเป็นมือวางอันดับที่สิบเอ็ดของโลกฟอร์มดีสุดๆนะครับ ส่วนจีนนะครับขอเดาว่าจะใช้คู่ที่เป็นมือวางอันดับที่สองของโลกปัจจุบันนะเฟิงหยางเจ๋อกับหวงตงปิ่งนะครับมาสู้กับไทยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตอนที่คู่บาสกับเฟรมได้แชมป์รายการมาเลเซียโอเพ่น อ่ะในรอบชิงก็คือชนะคู่มือหนึ่งณตอนนั้นนะครับก็คือคู่นี้แหละครับดังนั้นส่วนหนึ่งก็คือหวงตงปิงผ่านเกมระดับโลกมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแชมป์โอลิมปิก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาแล้วก็ หลายๆแชมป์ที่เขาได้นะครับประสบการณ์แน่นนะครับคงเลือกที่จะใช้คู่นี้แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือคิดว่าเขาคงอยากแก้แค้นเราเหมือนกันหลังจากที่เราทำให้เขาแพ้ในนัดชิงไปณตอนนั้นนะครับอ่าแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นแค่การคาดเดาแล้วก็เป็นการสร้างอรรถรสในการติดตามรับชมการแข่งขัน Sudirman Cup ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ นี้ที่ไทยจะเจอกับจีนเพื่อวัดกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม A เพราะยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ทั้งสองทีมได้เข้ารอบอยู่แล้วดังนั้น condition ต่างๆเงื่อนไขต่างๆก็อาจจะมีมากขึ้นนะครับอาจจะ save ตัวนักกีฬาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะจัดเต็มก็ลองมาลุ้นดูนะครับ ยังไงก็ติดตามให้กำลังใจนักแบดมินตันไทยนะในการแข่งขัน Sudirman Cup นะครับอย่างน้อยก็มีอีกสองแมตช์นะครับก็คือนัด รอบคัดเลือกเจอกับจีนแล้วก็รอบแปดทีมสุดท้ายที่เราจะเข้าไปเล่นน็อกเอาท์นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับใครนะครับ สำหรับคนที่อยากตามเชียร์นักแบดมินตันไทยดูสดๆนะครับดูผ่านช่องทาง True Sport เจ็ด นะครับซึ่งมีถ่ายทอดสดในวันพุธที่ สามสิบ นี้นะครับ เวลา สี่โมงเย็น ส่วนแฟนแบดมินตันแล้วก็คนที่ชอบแล้วก็ติดตามเชียร์แบดมินตันนะครับ ก็ฝากกด follow ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารแบดมินตันแล้วก็ข่าวสารกีฬาอื่นๆให้ฟังกันนะครับ งั้นก็กด follow ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ